มีเพื่อนๆที่เขาเข้ามาที่หลังการที่ว่ามาจะมาเรียน7ตัวอันนี้การนับทักษะนะคะที่ว่าการที่ว่าเราจะนี่การเริ่มต้นมือใหม่เลยที่ว่าเราจะเข้าไปในการพยากรณ์ตรงนี้เริ่มต้นเราต้องเพื่อนๆใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาไม่เข้าใจนะคะเขาถามมาเพราะว่าถ้าเราทำคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไม่มาเริ่มต้นแล้วเราจะบอกให้เขาไปดูคลิปนี้เลยนะคลิปนี้สำหรับมือใหม่เริ่มต้นหัดเรียน7ตัว4ฐานนะคะการนับทักษะนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ใช้ตรงนี้เลยค่ะการนับทักษะทักษะมันจะตั้งรูปร่างหน้าตามันจะตั้งแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะวันอาทิตย์ตรงนี้นะคะวันอาทิตย์ตรงนี้เลข1เนี่ยคือตรงก็ใช้เลข1แทนวันอาทิตย์ส่วนคนเกิดวันจันทร์ใช้เลข2เกิดวันอังคารเลข3วันพุธเลข4พฤหัสเลข5วันศุกร์เลข6วันเสาร์เลข7พุธกลางคืนหลัง6โมงเย็นไปแล้วใช้เลข8นะคะเลข8จะเริ่มนับอายุย่างอายุเท่าไหร่อายุแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันเกิดวันไหนต้องจำว่าต้องใช้ตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องจำคืออะไรรู้ไหมคนเกิดเนี่ยวันอาทิตย์มันมีกำลัง6นะวันอาทิตย์เนี่ยมันจะสร้างด้วยราชสีห์6ตัวส่วนวันจันทร์เนี่ยจะสร้างด้วยนางฟ้า15องค์วันอังคารสร้างด้วยกระบือ8ตัว ส่วนวันพุธเนี่ยสร้างด้วยช้าง17เชือกพุธแล้วก็พฤหัสสร้างด้วยฤาษี19ตนส่วนวันศุกร์เนี่ยค่ะวันศุกร์เนี่ยสร้างด้วยโค21ตัว ส่วนวันเสาร์เนี่ยสร้างด้วยเสือ10ตัวและถ้าเกิดว่าฐานบวกมันมี7 20นี่หมายถึงดาวเสาร์ยกกำลัง2นะคะและถ้าเป็นฐานบวกมันมีเลข7เนี่ยคือเสาร์น้อยนะคะไอ้ส่วนเลข8เนี่ยเห็นไหมมันคือเลข8ในทักษะเนี่ยมันคือราหูนะคะราหูในทักษะเนี่ยมันคือราหูราหูเนี่ยมันสร้างด้วยผีตะโหมด12ตัว ไอ้ช่องวันที่มันอยู่ช่องริมๆตรงนี้มันจะไม่ค่อยดีเห็นว่าคนเกิดวันอาทิตย์เกิดวันอังคารเกิดพุธกลางคืนราหูแล้วก็วันเสาร์เนี่ยมันอยู่ช่องนี้จะไม่ค่อยดีทำไมเขาถึงไม่เรียงเห็นไหม3 4ทำไมเอา5มาไว้ตรงกลางเพราะดาว5เป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นดาวดี ไอ้ส่วนที่เนี่ยที่มันอยู่ในช่องกลางๆตรงเนี้ยเนี่ยมันคือดาวดีทั้งนั้นเลยนะคนเกิดวันพวกนี้จะดีนะคนเกิดวันพวกนี้ก็คือมันจะดีน้อยหน่อยอ่ะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เหมือนว่าคนเกิดไอ้ฐานข้างในเนี่ยจะดีนะคะถ้างั้นเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะมาสอนการนับอายุนะคนเกิดวันอาทิตย์อายุ50นับยังไงนับ10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59นับอย่างนี้ไล่ไปนะคะถ้าสมมติอายุ59นะถ้าเกิดวันจันทร์อายุ59นับยังไงก็นับอย่างนี้เลยช่องละ10ไปได้เลย10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59นับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเกิดวันพุธล่ะพุธอายุ50นับยังไง 59พุธอายุ59นับไง10เกิดวันพุธนับตรงช่องเลข4เพราะวันพุธในตัวแทนเลข4นะคะเนี่ยเลข4นี่คือวันพุธ10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59อ่ะเกิดวันพุธใช่ไหมเกิดพฤหัสล่ะเกิดพฤหัสนับยังไง59ก็เริ่มต้นจากวันพฤหัสคือตรงนี้ได้เลยนะคะ10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59คนเกิดวันพฤหัสอายุ59จะตกตากลางพอดีเลยนะเพราะตกตากลางเราจะทำนับตรงไหนตรงนี้จะเริ่มต้นจากตรงไหนอายุย่างจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะอายุย่างอยู่ตรงนี้เลย59จะตกตรงนี้เลยนะคะตกตรงนี้และถ้าเกิดวันเกิดวัน พฤหัสและเกิดวันศุกร์นะ59นับยังไงคนเกิดวันศุกร์นับช่องละ10นะคนเกิดวันศุกร์ใช้เลข6 10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59เห็นว่าคนเกิดวันศุกร์59จะตกตรงนี้ตรงนี้จะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้เป็นบริวารอายุเดชสีมูละอุสหมนตรีกาลีนะคะถ้าเกิดวันเสาร์59นับยังไงคนเกิดวันเสาร์นะ59นับช่องอย่างนี้นะ10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 59จะตกตรงนี้นะอายุย่างตกตรงดาวอาทิตย์นะคะ แล้วคนเกิดราหูพุธกลางคืน59นับยังไง นับช่องละ10ไปได้เลย10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59เห็นไหมอายุ59ก็จะตกตรงนี้คนเกิดราหูนะตกตรงนี้เลยนะอายุ59ตรงนี้จะเริ่มต้นตรงนี้จะต้องเป็นบริวารอายุเดชสีหัดนับทักษะตรงนี้นะคะนับตรงนี้จำให้ได้นับอายุตัวเองให้ได้นะคะว่าอายุเราเท่าไหร่อายุมันจะไม่เท่ากันแล้วเกิดคนเกิดละวันมันก็จะไม่เหมือนกันเกิดวันไหนให้วงเริ่มต้นจากวงวันนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะตัวแทนวันอาทิตย์เนี่ยค่ะแล้วต้องให้จำกำลังดาวของแต่ละวันตรงนี้ให้ได้ตรงนี้ที่จะต้องใช้นะคะตรงนี้ต้องใช้กำลังดาวของแต่ละวันนะคะถ้างั้นอันนี้เราจะมาดูจากคนที่เกิดวันอังคารถ้าเกิดคนนี้สมมติว่าคนนี้เขาเกิดวันอังคารอายุย่าง60เนี่ยเรานับยังไงนะคะเขาเกิดวันอังคารแล้วก็เริ่มต้นนับจากตรงเลขนี้ไปได้เลยนะคะเลข3เนี่ยคือดาวหมายถึงดาวอังคารนะคะอายุ60นับยังไงนับไปช่องละ10ไปได้เลยจะได้เร็ว10 20 30 40 50 60เห็นไหม60เขาอายุตกตรงดาวศุกร์ตรงนี้พอดีเลยเราจะนับยังไงเราจะนับอย่างนี้นะคะบริวารอายุเดชสีมูละอุสหะมนตรีกาลีตรงนี้จะเป็นมาตรฐานเราจะเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะคะเรียงลำดับบริวารอายุเดชสีมูละอุสหะมนตรีกาลี บริวารหมายถึงอะไรบริวารหมายถึงลูกน้องคนรับใช้นะคะอายุหมายถึงความเป็นอยู่สุขภาพถ้าใครก็ช่างถ้าเจ็บป่วยหนักอายุตกหินะเนี่ยหินะมาถึงเรือนนี้21เรือนตรงนี้หมายถึงว่าเราเดี๋ยวเรียนตรงนี้ไปก่อนถ้าอายุตกหินะใครก็ช่างถ้าเจ็บป่วยหนักปีนั้นไม่รอดนะคะตรงนี้หมายถึงเดชหมายถึงอะไรเดชหมายถึงความสามารถ หมายถึงอำนาจความสามารถสิ่งที่ทำได้นะคะ ให้ดูว่ามันไปเกาะในเรื่องนั้นๆส่วนสีเนี่ยหมายถึงอะไรสีหมายถึงการได้มาโชคลาภสิ่งที่ดีถ้าสีไปอยู่ในการเงินก็ถือว่าการเงินดีนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนตรงนี้ไปก่อนสีมูละหมายถึงอะไรมูละหมายถึงถิ่นฐานบ้านทรัพย์สินแล้วก็อายุตกมูละสุภะเนี่ยถือว่าไปต่างประเทศได้เลยนะคะอุตสาหะหมายถึงอะไรอุตสาหะหมายถึงความคิดความที่อยู่ในใจสิ่งที่อยากรู้อยากได้นะคะเนี่ยค่ะอุตสาหะมนตรีหมายถึงอะไรมนตรีคือคนผู้ที่ช่วยเหลือเราผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ แล้วก็กาลีหมายถึงอะไรกาลีเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เสียนะคะโชคไม่ดีความโชคไม่ดีต้องมาดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนแล้วเรามาดูใน21เรือนนะคะ21เรือนเนี่ยหมายถึงอะไรมาดูตรงนี้นะคะตรงนี้21เรือนเราจะตั้งอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยตั้งอัตตะหินะมันเป็นมาตรฐานเลยนะอัตตะหินะทานังปิตามาตาโภคามัชชิมาตนุกดุมภาสาชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกรรมะลาภะพยายะทาสาทาสีอัตตะหมายถึงตัวตนของเราหินะเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีความโชคร้ายนะคะแล้วก็ทานังเนี่ยหมายถึงอะไรทานังหมายถึงการเงินปิตาหมายถึงพ่อญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายที่ว่าอายุมากกว่าเราอะหรือเจ้านายผู้ชายก็ได้มาตาหมายถึงแม่เจ้านายผู้หญิงหรือญาติผู้ใหญ่เป็นที่เป็นผู้หญิงโภคาตรงนี้ตำแหน่งโภคานะคะใน21เรือนตรงนี้โภคาหมายถึงอะไรบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ตรงนี้มัชชิมาหมายถึงกลางๆตนุหมายถึงอะไรตัวตนของเรากระดุมพระหมายถึงการเงิน สาชะเนี่ยตรงนี้เรือนสาชะหมายถึงเพื่อนๆต้องจำตรงตำแหน่งแต่ละตำแหน่งตรงนี้ให้ได้สาชะหมายถึงอะไรเพื่อนฝูงญาติพี่น้องการติดต่อการเจรจาการเดินทางตรงนี้ใช้สหัชชะนะคะแล้วก็พันธุหมายถึงอะไรพันธุหมายถึงบ้านรถ นะคะแต่ว่าตรงนี้เราจะดูการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็มาดูตรงพันธุดูลาภะได้ด้วยปุตตะหมายถึงอะไรปุตตะหมายถึงบุตรบริวารคนรับใช้คนรอบๆข้างเราหรือว่างานใหม่ๆถ้าเกิดว่าในทักษะจะนับตรงนี้หมายถึงงานใหม่ๆรักใหม่ๆตรงนี้ได้ด้วย อลิหมายถึงอะไรอลิคือความเจ็บป่วยศัตรูหนี้สินปัตตนิหมายถึงอะไรปัตตนิหมายถึงคู่ครองคู่กรณีคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะมรณะหมายถึงมรดกต่างประเทศการเจ็บป่วยนะคะถ้าจะดูการเจ็บป่วยให้ดูหินะมรณะพยายะอลิเนี่ยตรงนี้ไม่ดีนะไม่ดีเลยสุภะหมายถึงอะไรสุภะหมายถึงความดีงามการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเรียนการศึกษาใช้ดูเรือนสุภะได้เลยนะคะแล้วก็กัมมะหมายถึงอะไรกัมมะตรงนี้เรือนกัมมะหมายถึงการงานและลาภะหมายถึงอะไรลาภะที่นั่งที่นอนอาชีพ แล้วก็โชคลาภถ้าใครจะดูเรื่องโชคลาภให้ดูเรือนลาภะนะเดี๋ยวเราการพยากรณ์ก็ดูว่าการมันจะมีหลายคลิปที่เราดูการพยากรณ์ว่ามีโชคลาภดูอย่างไรนะคะแล้วก็พยายะหมายถึงอะไรพยายะหมายถึงสิ่งลับๆเปิดไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นนะคะพยายะนี่หมายถึงตรงนั้นทาสาหมายถึงงานส่วนรวมทาสีเนี่ยหมายถึง ครอบครัวนะคะแล้วเรามาดูเราดูตรงนี้แล้วใช่ไหมมารู้ใช่ไหมว่าบริวารหมายถึงคนรอบข้างตรงนี้บอกไปแล้วใช่ไหมนะตรงนี้เพื่อนๆต้องจำนะคะตรงนี้เพราะว่าคลิปต่อไปเราจะไม่สอนมาทวนอย่างนี้แล้วนะคะเราจะไปเร็วคือการพยากรณ์ไปเลยนะคะตรงนี้เราจะทำเป็นมาตรฐานทำคลิปไว้ให้ว่าเพื่อนๆคนที่มือใหม่ที่จะมาเรียน7ตัว4ฐานเนี่ยเรียนอย่างไรการเริ่มต้นนับอย่างไรนะคะความหมายของ21เรือนการนับทักษะไปแล้วตรงนี้เรามาดูตรงนี้นะคะว่าการตั้งดวงเนี่ยตั้งอย่างไรนะคะอันนี้ดวงนี้เขาเกิดวันที่5กุมภาพันธ์2547นะคะพ.ศ. 2547เปิดปฏิทินเราจะมีปฏิทินเปิดไว้นะคะปฏิทินดวงนะคะจะมีปฏิทินดวงเราต้องเปิดนะเพราะว่าเราจะเอาตามที่พ่อแม่บอกเรามาไม่ได้เพราะว่ามันจะดูข้างขึ้นข้างแรมด้วยปฏิทินมันจะบอกแม่นยำนะคะอันนี้เขาเกิดวันพฤหัสเปิดปฏิทินแล้วเกิดวันพฤหัสเดือน3ปีมะแมปีมะแมเนี่ยเราใช้ปีเก่านะที่จริง2547มันไปปีวอกแล้วเอ้ยมันเปลี่ยนปีแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่เปลี่ยนปีเพราะเราจะเปลี่ยนปีเมื่อเดือน5เท่านั้นนะคะเพื่อนๆจำไว้ว่า ไอปีนักษัตริย์เราจะเปลี่ยนตอนเมื่อเดือน5ผ่านเดือน5เข้าไปแล้วนะคะเพราะว่ามันจะมีข้างขึ้นข้างแรมบางทีเดือนมีนามันก็เป็นเดือน5ได้มันอยู่ไปปลายเดือนหรือว่าอะไรเขาดูข้างขึ้นข้างแรมเอาตามปฏิทินไทยนะคะแล้วถ้าเวลาเกิดเวลาที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย เราจะเปลี่ยนวันใหม่ต่อเมื่อ ตี 5เท่านั้นนะคะตามหลักที่เราเรียนไม่ว่าจะหลักโหราศาสตร์ไทยนี่ใช้เวลาเปลี่ยนวันใหม่นี่6 โมงเช้าเลยนะคะแต่เราเนี่ยใช้ตี 5เปิดไปทีแล้วก็เกิดวันพฤหัสเดือน3ปีมะแม่ชวด1ฉลู2ปีมะแม่นับมันได้8มันได้8ได้มันเกิน7ตัวเราจะไม่เอาเราจะต้องเอา7ไปลบเพราะว่าเราจะไม่เกิน7ตัวนี่7ตัว4ฐานจะไม่เกิน7ตัวมันเกิน7เอา7ไปลบ8 7ลบ8แล้วมันเหลือ1อันนี้เป็นฐานปีนะฐานวันคือวันพฤหัสเราใช้เลข5นะคะเราบอกไปแล้วเราเขียนให้ละเอียดนะคะวันพฤหัสใช้เลข5ตั้งตรงนี้ได้เลยส่วนเดือนเนี่ยเดือน3เดือน3ใช้เลข3ตั้งตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าเดือนมันเกิน7ก็ต้องเอา7ไปลบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ว่าไอเนี่ยฐานวันฐานเดือนฐานปีปีมาแม่เราลบแล้วมันได้นี่นะมันลบแล้วได้1แล้วก็ตั้งอย่างนี้นะเราจะตั้งไม่เกิน7ตัวถ้าเกิน7ต้องเริ่ม1ใหม่นะคะ5 6 7 1 2 3 4 3 4 5 6 7 1 2 1 2 3 4 5 6 7ตั้งอย่างนี้ไปแล้วเอา3ฐานมาบวกกัน3ฐานตรงนี้บวกเราได้9ได้9หมายถึงอะไรดาวเกต ตรงนี้บวกเราได้12 12หมายถึงอะไรราหูเห็นไหมตรงนี้ค่ะราหูเนี่ย ราหูเนี่ยมันสร้างด้วยผีตะโหมด12ตัว12ตัวหรือ12ตนล่ะผีตะโหมดนะอ่ะไม่รู้ว่าเรียกอะไรแหละ ผีตะโหมดราหูเนี่ยสร้างด้วยผีตะโหมดนะผีตะโหมดเนี่ยมัน12ตรงนี้เป็นราหูแล้วส่วน15นี่มันเป็นอะไร15มันเป็นกำลังของดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นสีไอ้15มันก็ต้องเป็นสีไปด้วยนะคะแล้ว11หมายถึงอะไร11หมายถึงราชาโชคราชาโชคความหมายคือทำอะไรสะดวกสบายมีคนช่วยเหลือไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองส่วน14หมายถึงอะไร14นี่หมายถึงจักรพรรดิหมายถึงอะไรชื่อเสียงเกียรติยศเครดิตแต่ต้องดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนด้วยนะถ้ามันอยู่ตำแหน่งการงานเนี่ยก็ถือว่าดีเลยแหละเป็นคนที่มีชื่อเสียงการงานเป็นที่ยอมรับนับถือนะแล้ว10นี่หมายถึงอะไร10เป็นกำลังของดาวเสาร์เห็นไหมดาวเสาร์มีกำลัง10กำลัง10ไอ้ตรงดาวเสาร์มันเป็นอะไรดาวเสาร์เป็นมนตรีไอ้ตรงดาว10ก็ต้องเป็นมนตรีไปด้วยนะคะ แล้วตรงนี้บวกแล้วได้13หมาย3ไอ้13เนี่ยหมายถึงอะไร13หมายถึงมหาอุดแข่งขันอะไรก็ชนะหมดถ้าเกิดว่าอายุจรเรานับแล้วจะตกตรงนี้พอดีนะไม่ว่าจะตกตรงเลขนี้ตรงเลขนี้มันจะต้องมาลงมาตรงข้างล่างเนี้ย เนี่ยปีนั้นแข่งขันหรือว่าการสอบแข่งขันการอะไรทั้งทุกอย่างเลยเราจะชนะนะเพราะว่ามันตกฐาน13นะคะตัวนี้เพื่อนๆพอดูเป็นแล้วนะคะเนี่ยค่ะไล่ดูให้ดูว่าตรงนี้มาเนี่ย11มาถึงราชาโชค13มหาอุด18หมายถึงถ้า10หมายถึงไอ้พวกตรงนี้กำลังข้างล่างนี่คือกำลังบวกข้างล่างนี้นะ18หมายถึงจักรพรรดิหมายถึงอะไรอำนาจ16นี่หมายถึงอะไรโสภัทร โสภัทรคือความโชคดีการเงินจำนวนมากต้องดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนด้วยนะคะ14นี่คือเห็นว่า14คือจักรพรรดิชื่อเสียงเครดิตเนี่ย11ราชาโชคถ้าใครก็ช่างนับอายุแล้วตกตรงนี้พอดีไม่ว่าจะตกแถวเนี้ยเนี่ย แล้วมันลงมาข้างล่าง11ปีนั้นบอกได้เลยว่าถูกหวยแน่นอน 100% แต่ต้องมาดูการเงินว่าการเงินได้ไหมและตรงนี้ปลาพระห้ามกาลีนะคะตรงนี้นะคะเราจะแยกคลิปนะคะตรงนี้คลิปสำหรับมือใหม่การตั้งตรงนี้นะคะเพื่อนๆคือถ้าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำๆเพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าใจตรงนี้มันเราบอกไปหมดแล้วนะบอกละเอียดนะคะแต่ถ้าบอกเยอะกว่านี้จะจำไม่ได้มันจะมีแล้วคลิปต่อไปเราจะแยกคลิปพยากรณ์เราจะไม่มาทวนอย่างนี้แล้วนะคะเราจะไม่มาทวนการตั้งนับยังไงแล้วนะคะเราจะไล่ไปเลยว่าดูยังไงอ่านยังไงของเขาคนนี้ของเขาอายุเท่าไหร่ของเขาอายุ20ใช่ไหม20เพราะเกิดพฤหัสพฤหัสเราดูเห็นไหมอย่างนี้เลย นับจากดาวพฤหัสคือเลข5นับไปช่องละ10ได้เลยเพราะมันไม่มีเศษมันมี10ใช่ป่ะ10 20ของเขาพอ20อายุตกราหูนี่ทายยังไงอายุตกราหูปีนั้นจะวุ่นวายทั้งปีเลยนะคะแล้วเราก็ดูเห็นไหมตรงนี้จะต้องพออายุตกตรงนี้ดาวอายุ20ตกตรงนี้ตรงนี้จะต้องเริ่มต้นเป็นบริวารอายุเดชศรีมูละอุสหมนตรีกาลีเห็นไหมแล้วเรามาดูที่ของเขาดาวอะไรเป็นดาวสีดาวอะไรเป็นกาลีดาวจันทร์เป็นดาวสีเห็นไหมดาวจันทร์อยู่ตำแหน่งไหนมาตาปัตตนิเห็นไหมปัตตนิเป็นสีสุภะเป็นสีปัตตนิเป็นสีเนี่ยคือจะได้คู่หรือแต่งงานนะคะเนี่ยค่อนข้างแม่นนะดวงนี้ให้ดูเลยอายุ20เองสงสัยจะแต่งงานหรือว่า จะมีอีกอย่างถ้าเขายังเรียนอยู่ตรงนี้การเรียนถือว่าถ้าจะดูเรื่องการเรียนให้ดูเรือนสุภกรรมะนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสีถือว่าดีเลยเพราะอายุ20เนี่ยยังเรียนอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำงานเพราะปกติแล้วเราจะไม่ดูคนที่อายุต่ำกว่า 18 19 เพราะว่าชีวิตเขายังไม่มีอะไรคือก็ดูเรื่องการเรียนถ้าอายุน้อยก็ดูเรื่องการเรียนหรือว่าพื้นกำเนิดดูได้เลยเขาเกิดพฤหัสก็เริ่มต้นตรงนี้เลยนะว่าเป็นบริวารอายุเดชศรีมูลอุสหมนตรีกาลีถ้าเกิดวันพฤหัสพื้นกำเนิดเขาคือดาวเสาร์กาลีแล้วเราอะไรเป็นสีเราไล่บริวารอายุเดชศรีดาวอาทิตย์เป็นสีเห็นไหมเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นสีดาว อาทิตย์เป็นสีตรงดาวอันนี้เป็นกาลีเห็นไหมเนี่ยแล้วเรามาอ่านพื้นกำเนิดเราอ่านสามารถอ่านพื้นกำเนิดได้เห็นไหมตรงดาวอะไรเขาเป็นลาภะล่ะดาวพุธเป็นลาภะ ดาวลาภะนี่คือดาวดีโชคลาภนะพื้นกำเนิดนะไม่ได้ทายจรนะเพราะว่าเขาอายุ20ไม่รู้ว่าเขาทำงานหรือยังแต่เห็นไหมการเงินเขาตกลาภะคือเราทายอย่างไรเนี่ยเราทายได้เลยว่าเขามีโชคลาภทางการเงินอยู่ประจำนะชีวิตเขาเนี่ยมาจากพื้นกำเนิดเลยนะเพราะว่าดาวลาภะเป็นดาวโชคดีแล้วมันมีตัวเดียวเป็นตัวเดียวกับดาวตรงนี้ด้วยเห็นไหมเป็นดาว กระดุมพระลาภะแต่ว่าดาวชีวิตเดิมของเขาเห็นไหมตรงเราไปดูเขาเกิดพฤหัสนะบริวารอายุเดชศรีมูลอุสะมนตรีเห็นไหมดาวการเงินก็มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะตรงนี้เอาเราจะสำหรับเราจะแยกคลิปนะเดี๋ยวเราจะตรงนี้ดวงนี้จะพยากรณ์ของเขาให้ดวงมาเราจะพยากรณ์แต่จะแยกคลิปเป็นอีกอันหนึ่งนะคะตรงนี้เราพื้นกำเนิดการตั้งดวงให้เพื่อนๆไปลองเรียนดูว่าบางคนก็ถามมาว่าเขาไม่เข้าใจว่ามันเริ่มต้นอย่างไรก็เลยทำคลิปใหม่ให้เลยแยกไปเลยว่าตรงนี้เพราะเราสอนใหม่เนี่ยเราจะไม่มาทวนอย่างนี้แล้วนะเราจะอ่านไปเลยแต่ละเรือนนะมันจะเป็นพยากรณ์แล้วนะคะการตั้งดวงเราจะไม่มาตั้งซ้ำซากเพราะว่าเพื่อนบางทีคนเขาเป็นแล้วเขาก็จะเบื่อนะคะ